ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนการอัพคลิปนะครับ ลงยูทูปนะครับ อย่างแรกเราก็มีช่องของเรานะครับ แล้วเราก็กดไปที่ช่องของคุณครับ พอเราเข้ามาช่องแล้วเรากดบวกครับปึ๊บแล้วเราก็ ลงคลิปไปครับ นี่นะครับ พอโหลดคลิปเสร็จเราก็กดถัดไปครับ เราก็ตั้งชื่อครับเป็นมาม่า สุดอร่อย เราก็กดถัดไปครับ อัปโหลดวิดีโอครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมาแล้วครับกำลังอัปโหลดนะครับ เราไปดูกันครับ รอสักครู่ นี่นะครับเราก็อัปโหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับไปดูกันเลย มาม่าสุดอร่อยนี่ครับ ขอบคุณครับ